สวัสดีพี่น้องป้องปายครับตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านลุงพลครับหน้าบ้านลุงพลป้าแตนครับวันนี้ก็มานะครับคิดทอดคิดถึงกันมาไกลไหมครับมาจากไสครับนี่
มาจากกรุงเทพครับ มาจากสกลแล้วผมมาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพเหรอครับ
สองคนครับ
โอ้มาไกลมาไกล
มีสามครับ เอฟ ซี ลุงพล
เอฟ ซี ลุงพลนะครับมื้อนี้กินยังครับนี่
กินเขียดครับ
ปิ้งกบปิ้งเขียดครับ
ปิ้งเขียด
โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดครับ
แซ่บหลาย
นี่นี่นี่ผมเห็นหมูข่อยแล้วนี่
อ่า
คู่อุมาทุกอาทิตย์เลยนี่
ใจ
สวัสดีคู่อุ
อ้าว
สวัสดีครับ
บ่
เฮ้ย
โตโต้สนุกแย้ ไม่ต้องเลย
โอ้พี่น้องมาจากนครพนมกันยังมาพ่อหมูด้วยนี่โอ้ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ของแท้เลยของแท้เลยครับ เอฟ ซี สวัสดีประจำรองมาถอนด้วยนะครับสวัสดีครับเฮ้ย
ค่ะมาอีกแล้ว
อันนี้เพื่อนผมนั่นนี่เรียนหนังสือห้องเดียวกันนั่นนี่เนี่ยเรียนหนังสือห้องเดียวกันนั่นนี่ครูอุโอ้ถ่ายรูปครูอุเนี่ย
โอ้ยอย่าทายเถอะอ้วน
เฮ้ยบอกอ้วนดอกถ่ายถ่ายถ่ายสามคนสามคน
เอาข่าวข่าวจะได้
ครูอุ
เอฟ ซี
หอมหอม
ครูอุครูอุ
แม่แม่ให้หนูอยู่ข้างหลัง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี
ได้ยินปะ
้
เอฟ ซี แม่แม่ได้นี่นะ
เอฟ ซี แม่แม่เนาะอ่า
โอ้ยสุดยอดเลย
สุดยอดจริงๆวันนี้วันนี้ลุงพลอยู่เนาะป้าแตนอยู่เนาะโอ้ครับผม
วันนี้เจ้าร้องเพลงอยู่บ่
อยากให้ร้องอยู่วะ
ร้องร้องให้ฟังหน่อย
เฮีย เฮีย
เอ้ยมาทีไรเจ้าไป
อยากอยาก
เฮีย
ร้องเพลงกูบอกแม่นเจ้าเลยเอ้ยต้องร้องเพลงเลยนะยายลอง
โอ้ย วันนี้ครับมื้อนี้ขายของเมดหรอวะครับ
ไม่ได้ขายค่ะไปทำบุญ
ไม่ได้ขาย ไปทำบุญมาแต่ไสมื้อนี้ครับ
บ้านกกอกเรานี่แหละ
อ๋อครับ
ไปภูผาปล่องพรุ่งนี้ลำ
พรุ่งนี้ไปผาปอง
หาป่องเนาะโอ้ยพรุ่งนี้กลับสุรินทร์แล้วนี่
วัดจานเจว แน่
กลับสุรินทร์คู่มาจากสารคามเนาะ
ใครบอกมาจากสารคามมาจากอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ
มาจากขอนแก่นปุ่นนะ
ใช
เมือง่เนี้ยมูข่อยมือก่อนข่อยบอกว่าคู่อู้เป็นเป็นที่มูข่อยแน่นางเอกหมอลำ
สองร้อยพูนา
เนาะ
อัชราใช่
อีเพื่อนนั่นน่ะเรียนสารคามด้วยกันกับเรา
ก็กลายเป็นเพื่อนกันไง
โอ้บอกเพื่อนแล้วเนาะน
ใช่กลายเป็นเพื่อนรักกันแล้วค่ะ
ี่นะครับ ขนาดไกลสุดล่าฟ้าเขียวก็ยังมานะครับ
ใช่ค่ะ
นี่โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเออ
ใจถึง
ใจถึงเนาะนี่ไกลก็ไปสวัสดีคุณลุงตูมตามด้วยนะครับ
ไก่ก็ไป
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับมาเจอกันครับโดนแล้วข่อยกับบอดี้แม่พี่น้องโดนแล้วหลายมือแล้วกับบอดี้แม่แต่ว่าเห็นนี่ครับก็ยังให้กำลังใจนะครับมาจากทั่วสารทิศเลยนี่ครับโอ้ เอฟ ซี มาไกลครับมาไกลมาไกลครับวันนี้ลุงพลเท่มากครับชุดผมมาเกือบโบกเล่าอีกแล้วพี่น้องมาเกือบบูทเล่าอีกแล้วเท่อีหลีโอ้เท่อีหลีครับพี่น้องโอ้รอยยิ้มประทับใจโอ้โอ้สุดยอดเลยมาจากจังหวัดใดครับ
อ่ามาจากนี่มาจากไอ้นครพนมนี่แหละค่ะ แต่ว่าน้องน้องไพเพิ่นมาจากเชียงรายค่ะ
อ๋อ โอ้มาจากเชียงรายเลยโอ้โหครับ เอฟ ซี จากเชียงรายเลยนะครับเนี่ย โอ้ เอฟ ซี จากเชียงรายเด้อครับนี่มามื้อนี้ สุดยอดเลยครับสุดยอด สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลีครับ ปาด โอ้มาจากเชียงรายเลยเหรอครับโอ้ฝากฝากให้กำลังใจออนไลน์ เอฟ ซี หน่อยครับ
ค่ะสู้ๆให้ลุง
สู้ๆเนาะ
สู้ๆนะคะ
<laughs>
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจเนาะโอ้มาจากไกลเนาะมาจาก
เชียงราย
เชียงรายเหรอครับโอ้มาจากเชียงราย มาจากเชียงรายก็มีครับโอ้มาไกลมาไกล
อ่ะ มาลุงไรเขา
เนี่ยครับมาไกลมาไกลมาก
อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้
นี่เลยครับ
นักแข่งแชมป์ประเทศไทยถ้วย
โอ
นะ
้
ถ้วยในหลวงมาเองเนี่ย
โอ้มาเองเนาะครับนี่
นักแข่งแชมป์ประเทศไทยถ้วยพระราชทานห้าถ้วย
นักแข่งอะไรครับ
นักแข่งแรลลี่
แนลลี่วะครับ
แชมป์ประเทศไทยล่าสุดห้าถ้วยของในหลวงรอสิบ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
อ่าสุดยอดมาจากกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับนี่ครับมาจากกรุงเทพ
อ่าแฟนคลับนักแข่ง นักแข่งแชมป์ประเทศไทย
มาให้กำลังใจลุงพลฮอดบ้านฮอดบอล
แรลลี่ อ่าอ่า คนสกลนครนี่แหละ
ครับ โอ้คนสกลบ้านเฮาเนาะครับ
คนสกล บ้านเฮามาทำบุญร้อยวันให้แม่
นี่ครับ โอ้ขอบคุณครับ
ครับ อืมอืม
วาสนาดีอีหลีมาพอลุงพลเลยมื้อนี้
พัฒนาเออ
วาสนาดี โอ้ฝากบ่
ใช่ เพื่อนหนูค่ะลุงพล
ฝาก สวัสดีครับลุงพลนี่เราเคยเจอกันแล้ว นี่ครับลุงพลฟังแล้วนะครับ
ที่น้องเขามาร้องวันนั้น
ใช่ใช่วันนั้นมาตอนค่ำแล้ววันนั้นมาตอนค่ำแล้ว นะครับเออครับว่าจะร้องว่าจะร้องกับลุงพล
เอา
อันนี้ฝากผมบ่
ใช่
โอ้ขอบคุณครับครูขอบคุณครับครูอุครูอุครับ
ขอบคุณค่ะผอโตโต้ผอทอทอการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
เพื่อนเพื่อน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอกันเงาะ
นี่ครับลุงพลบรรยากาศยามแลงนะครับ อืม นี่
ร้านจ้ะ
ต่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
สูงเท่ากับลุงพลเลย
เอฟ ซี จากทางจังหวัดไหนครับนี่ครับ
มาจากอุดรค่ะ
โอ้มาจากอุดร
คนนี้มาจากกรุงเทพค่ะพอมา
โอ้มาจากกรุงเทพ
ไปอะไรลูก
มามาจากกรุงเทพอันนี้
ตอนนี้อยู่มอะไรครับ มสอง
อ๋อมสอง
พ่อโอมเลยมสอง
ค่ะ เขามาจากกรุงเทพเราบอกป้าพาไปหาลุงพลหน่อย
อืม
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากลูกขอบคุณ
ก็เลยพามา
ขอบคุณครับ
มากจ้ะตั้งใจเรียนนะลูกนะ
นี่ครับ เท่ากับน้องโอมนะครับอายุเท่าเท่าน้องโอมอ่า นะครับ ฝากให้กำลังใจออนไลน์ครับ
ก็
ครับ ฝากให้กำลังใจลุงพลป้าแตนหน่อย
ให้กำลังใจลุงพลกับป้าแต๋นค่ะ
ครับเออขอบคุณครับนี่ ขอบคุณครับ ครับหลังจากที่ นะครับ ก็คุยกับลุงพลแล้วก็มาเจอ นะครับ คนหล่อคนสวยนะครับช่อง Mayday Story นะครับนี่หล่อสวยคือเก่านะครับ นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเย็นๆครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศตอนแรก นี่เลย บรรยากาศช่วงเย็นๆเนาะ วันนี้พักที่ไหนครับ
ค่ะกลับบ้าน
กลับกลับกรุงเทพเลยเหรอครับ
ไม่ไม่แต่ว่าป้าอยู่อุดร
อ๋อกลับอุดรเนาะ
จ้ะแล้วก็หลานก็มาพักที่บ้าน
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็หลานบอกอยากจะมา
อืม <laughs> น่ารักน่ารักครับน่ารัก น่ารักจริงๆครับ นี่เลยครับก็ เอฟ ซี มาจาก
มาตรงไปนั่นแหละเลี้ยวซ้ายเด้อ
ทั่วประเทศ
ไปไป
เออไปตรงขวา
มาจากไสครับ
มาจากหนองคายจ้ะ
หนองคายบ่ครับ
จ้ะ
ปาดมาจากหนองคายอีเมียมาจากไสครับ
สกลลูก
สกลระเบืออยู่บ่ครับ
ระเบือค่ะ
โอ้มาจากสกลนคร
ย่อระเบือค่ะ
ระเบือเนาะครับ
เออ
ใกล้ไกลมาให้กำลังใจกันเนาะครับ
มาแล้วแม่ก็จะเห็น
เนาะไอ้เข็นเนาะ
เออ
เคยมาจากเทื่อเหรอครับ
บอกบ่ได้เคยลูกครั้งแรก
เจ้าก็ไปเบิ่งเพื่อนอยู่อันเตางอยเด้ไปเบิ่งเพิ่น
อ๋อครั้งแรกบ่
อันตะง้อยละไปอยู่
ร้อง
อ๋อ
อันเพิ่นไปอันจินตลาฮะ
อ๋อ
แม่ไปอยู่
อ๋ออันนั้นไปอยู่เนาะ
เพิ่นไปร้องเพลงหัน
<laughs>
ได้เลยค่ะ
นี่แหละครับครับครับนี่ครับครับนี่ครับ
ไปเด้อไปเด้อ เมื่อหนองคายอันนี้นะ
เมื่อหนองคายก็มีเมื่อสกลก็มีนะครับ
ไปกรุงเทพก็มีได้ลูก
ไปกรุงเทพก็มีนะครับไปกรุงเทพก็มี
เออเอาไป
นะครับ อื
เมื่อลีได้บัดนี้เมื่อลีได้บัดนี้เอาไปไปโชคดีค่ะ
ม เมื่อแหละครับ โอ้ครับนี่บรรยากาศ
เออฮอตใจแล้ว
ยามแลงนะครับหน้าบ้านลุงพลตอนนี้นะครับ
อันนี้เชียงรายได้ลูก
อันนี้มาจากเชียงรายป่ะครับ
อันนี้แม่เก่าได้นี่
โอ้ฝากกำลังใจให้
อันแม่หยัง
เอฟ ซี ทุกท่าน
มาจากแม่สอด
แม่สอดเชียงราย
มา
เจ้า
เจ้า
จากแม่สอดเหรอครับ
แม่สอดจังหวัดตากเจ้า
โอ
เอออุปสรรคกับเมือง้กะ
ก็อุ้ม
เคยไปเคยไป
เคยไปอยู่บ่
เคยไปเฉียดเฉียดไปล่องเรือ
บ่อน
บ่
ครับ
ไปไปเมื่อลีได้
ไปล่องแพอ่ะ
ล่องแพ
ครับตรง
แม่น้ำเมยบ่
ตรงเขื่อนที่ผลิตไฟฟ้าครับ
อ๋อเขื่อนภูมิพล
ครับครับเคยไปเคยไปเคยไป
อ๋อเจ้าเจ้า
ครับ
เขื่อนภูมิพลจังหวัด
ยังยังไม่ถึงครับกะว่าจะไปอยู่ครับ
อุ้มหมากหน้าไป
ครับ
ครับ
พี่ก็มาจาก
ไม่ผมมาจากกรุงเทพ
อ๋อมาจากกรุงเทพ
มาหลายหลายพอดีจะกลับคืนนี่แหละ
อ๋อครับ
นี่นี่จริงๆก็ได้ข่าวแต่ไม่เคยมา
อ๋อครับ
เป็นคนที่นี่แต่ไปโตที่กรุงเทพอะ
อ๋อครับ
นะก็
ครับ
อยู่เราอยู่
ผมคนแถวๆนี้แหละครับแต่ไปทำงานสุรินทร์ครับ
อ๋อ ล่ะ
เพิ่งกลับบ้านนครพนมมาวันนี้ก็เลยเนี่ยแวะก่อน
ล่ะอืมโอเค
ครับหลายบ้านครับหลายบ้าน
ครับครับโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยครับขอบคุณครับก็ฝากช่องโตโต้สโนแยมนะครับ นะครับทุกท่านทุกคนนะครับได้ครับนี่อู้พายกระติบเข่ามาพร้อมแล้วครับ
ไปกันเด้อลูกพี่เด้อ ครับอยู่ หมู่ผมอยู่เป็นเอ่อโรงแรม เจ้าลุงกึ่งโลหิต
โอ
ศัก้ดาเจ้าของทีมบอล
ครับ
เรียนอยู่ห้องกันดุสิตเฉลิมแขนน่ะศักดาใช้เก็บบักคิกอ่ะหมู่เรียนห้องเดียวกัน
อ๋อ โอ้สุดยอดเลยครับ
หมู่หมู่ศูนย์หกอ่ะสกลราชอ่ะ
โอ
ไออ้ยู่ไอ
สุดยอดครับ
อยู่บ้านดอนย่างก็แบบ เป็น นายกอบต
อ๋อ
อ่าอยู่นะ
ครับขอบคุณครับ
อ่าเดี๋ยวมาเที่ยวเดี๋ยวมาเที่ยวอีก
นี่ครับ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยเนี่ยครับบรรยากาศยามแลงครับพี่น้องครับผมเว้าทุกภาษาเลยครับเว้าไทยเว้าลาวเว้าญ้อเว้าผู้ไทย ครับเว้ายังบ่ได้แต่เว้าเขมรเว้ายังบ่เป็นครับอันนี้ ครับมีตลาดทั้งสองฝากฝั่งนะครับนี่นะครับ นะครับ ก็โอ้ยได้กล้วยเมื่อป่ะครับ
ท่านท่านมาแล้วก็ซื้อของจะแปลก
เนาะนี่แหละครับติดไม้ติดมือ อุดหนุน
ซ่องไหนนี่ข้าว
ครับโตโต้สโนแยมครับ
โอ้
ครับ
แม่กล้วยบ้านลุงพลน่ะคักหลาย
อ๋อถึกๆนึงเนาะจักบาทนี่ครับ
สามสิบ
อู้ยพอซื้อพอซื้อพอซื้อ
จ้า
พอซื้อพอซื้อเบิดปีพี่น้อง นี่แหละครับบรรยากาศ เงียบเหมือนแรงเงียบเหมือนแรงบ้านลุงพล อากาศดีดี เห็นป้าป๋านั่งอยู่หน้าบ้านนะครับนะครับ ดีครับป้าป๋าครับ เอาเดี๋ยวจะพาเลาะตลาดพี่น้อง ว่ามีอหย่างแหน่ในตลาด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องโตโต้สโนว์แยมครับ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ